ตำเลียสากจ้า อืม อันนี้คือ จุดเด่นหน้าร้านนะครับเนี่ย โอ้
มาจ้า
วันนี้นะครับ มาตำเลียสาก by บีดาวยั่วครับ โอ
สวัส้ดีค่ะ
โอ้ยแม่ค่ะแม่เป็นตาแซบให้ เราไปดูเราไปดูสูตรส้มตำนางดีกว่านะครับ วันนี้เก่งมาครั้งแรกนะ เอามาดู อันนี้ต้มเส้นบอก
จ้านี่ต้มเส้นค่ะ
โอ้ เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดสิบเอ็ดโมงค่ะถึงสามทุ่มจ้า
ป้าสิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มนะครับ
แบบยั่วๆเลย
มาดื่มมาดริงได้ไหม
มาดื่มมาดิ้งได้ ซื้อมาด้วย
<laughs> นี่นะครับ แม่ค้าสาว
ภาษาสวย
เออนะครับ วันนี้สั่งตำมรสุมนะครับ กับต้มเส้น
ต้มเส้นสูตรกวางเจ้าค่ะ
มันคือยังไงสูตรกวางเจาเอา
กวางเจ้าเป็นสาวกวางเจ้านะ
<laughs> ไปได้สูตรมายังไงถามก่อน
<laughs> คิดคนเอาเองค่ะ
คิดคนเอาเอง <laughs> ตั้งชื่อเองด้วย
ตั้งชื่อเองด้วยก็เลยเป็นสาวกวางเจ้า
เออนะครับ ใครอยู่แก้งคอใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็มาดูมาชิมได้นะครับ วันนี้เก่งจะชิมให้ดู
จะรีวิวยั่ว
เอาคือมีข้าวมีอะไรด้วย
ๆร้านของคุณแม่
อ๋อเหรอ
อันนี้
ยังไม่มีตามสั่งยังไม่มีอะไร
นี่ไม่มียั่วๆค่ะ
อุ้ยทุกคนดูดี
มาแฮนมาแฮน
เออ เอาจุกๆนะวันเนี้ย เอาแบบจุกๆ ไก่ไปเปื่อยนะครับ แล้วก็เขาจะมีเครื่องเคียงนะทุกคนเขาจะมีเนี่ย มีแคบหมูมีไข่ต้ม มีเป็นเส้นมะมงมาม่านู่นนี่นั่นนะครับ นี่ โอ้ยก็จะมี มีดาวยั่วนะครับ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไม่ไป อ่านไม่ไม่ไปทำงานเหมือนเดิมแล้วเหรอ
ไม่ไปเดินแบบแล้วเราผู้บ่าว
ไม่ไปเดินแบบแล้ว
เราผู้บ่าวมาก่อนค่อยจะไป
อ๋อเราผู้บ่าวมาก่อน เอาแล้วลูกค้าติดทำยังไงคนเนี้ยเอา
<laughs> พักเบรกสักครู่
เออ
พักเบรกโฆษณาสักครู่ถ้า ถ้าผู้ชายมาก็จะลงไปหาผู้ชายก่อน
เออลงไปหาผู้ชายผู้ชายสำคัญกว่าครับ
แม่
ทุกคนบรรยากาศร้านแบบว่าก็น่านั่งนะ ทุกคนดูดิ บรรยากาศปลอดโปร่ง นะครับ ดูดิ บรรยากาศปลอดโปร่งนะครับ นี่ก็จะมีรูปแม่ค้ายั่วๆ ทุกอย่างต้องยั่ว เพราะว่าบีดาวยั่ว น้ำดื่มบริการตัวเองอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ทุกคนร้านสะอาดสะอ้านนะ นี่ มีพื้นที่ ดู มีห้องน้ำมีอะไรนะครับ มาครบอ้าวฝนตก
เอามากับฝน เพื่อฝนมาน้ำ
<laughs> มีบริการผักสดนี่มี
ผักสดจ้า
อ๋อมาปรุงตรงนี้เนาะนี่เครื่องปรุงเครื่องปรุงเขาจะมีโต๊ะเครื่องปรุงมีผักสดตรงนี้นะครับนี่ อ๋อเฮ็ดดีเฮ็ดดี อันนี้เห็นเขาเพิ่งมาร้าน ร้านน้องบีครั้งแรกนะครับนี่
จ้า
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ <laughs>
เออลูกค้าประจำเหรอครับเนี่ย
ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำเลยค่ะ
เออลูกค้าประจำอร่อยโอ้ยดูทุกคน
ได้แล้วจ้า
ว้าวตำมรสุมนะครับถาดนี้กี่บาท
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท โอ้ยเราไปชิมกันดูทุกคนดูสีสันดิ อืม อ่า
เรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ต่อไปมาดูต้มเส้นครับ
ต้มเส้นยั่วๆค่ะ
ต้มเส้นเนี่ยมันใส่ไก่ใส่อะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นไก่ค่ะ
แล้วถ้าเราเอาแต่โครงเพิ่มได้ไหม เอาแต่เอาแต่อะไหล่เพิ่มอีกจะอีกถ้วยหนึ่งไหม
ได้จ้า โอเคโอเคเป็นเกาเหลาเนาะ
เออใช่ อืมสูตรกวางเจาเพิ่นวะโอ้ย
นี่จ้า
ทุกคนดู
ยั่วๆค่ะ
เลิศเลิศสิบโมงสิบเอ็ดโมงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มนะครับ
ถึงสามทุ่มค่ะถ้าติดลมก็สอดแจ้งค่ะ
มาได้เลย เออ
<laughs> ทำไมค่ะติดลมก็สอดแจ้งนะจ้า
เออแม่ค้าติดลม มาดื่มมาดิ้งกับแม่ค้าได้นะครับ
มาดูมันดิงได้แล้วค่ะ
อ่ามาดูนะครับ ว้า
จ้า
วโอ้
ผ่อนเด้อ
ทุกคน ทุกคนมาดู
เป็นต้มเส้นสองนะคะ
ใช่ครับ ต้มเส้นสอง นี่
ว้ายฝนตกโล
โอ้ยฝน ฝนมากับฝนครับนี่ ชิมก่อน อืม ยั่วมากครับ ว้าว ต้มเส้นกับตำเราไปชิมกันนะครับ ดูทุกคน นี่ตำมรสุมครับยั่วๆอร่อยอ่ะ แซ่บเด้อ บีแซ่บเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
อืม แล้วก็ต้มเส้นอืม เผ็ดกับร้อนเอาชิมต้มเส้นให้ดู อืม ยอดครับ ใครที่อยู่ใกล้ก็บีดาวยั่วอะไร
เดี๋ยวเจอร้านผมไป